ออกแบบบ้านพักอาศัยสองชั้นเนี่ยเอ่อติดถนนสาธารณะกว้าง ห้า เมตร และถนนสาธารณะกว้าง แปดจุดห้าศูนย์ เมตรเนี่ยครับ อยากจะสอบถามแนวร่นอาคารหน่อยครับอาจารย์ เข้าข่ายเอ่อกฎกระทรวงข้อไหนยังไงบ้างครับ
อืมอันแรกเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับ ในวรรคแรกของกฎกระทรวงห้าสิบห้าข้อที่สี่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
มันพูดถึง อาคารซึ่งมันไม่ได้พูดอะไร
อาคาร
ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยเราไปต้องไปอ่านในวรรคสองเนี่ยมันจะง่ายกว่า
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
พอไปอ่านในวรรคสองแล้วสรุปแล้วก็คือว่า อาคารเนี้ย ที่นอกเหนือจากวรรคสองเนี่ยคือเขามาเขียนในวรรควรรคแรกก่อน
ครับ
วรรคหนึ่งพูดง่าย ก็คืออาคารบ้านอยู่อาศัยอาคารสำนักงานอาคารอยู่อาศัยรวมหอพัก
อืม
ที่ความสูงไม่เกินสองชั้น
อืม
หรือสูงไม่เกินแปดเมตร
ครับ
แต่สร้างบนใกล้ถนนสาธารณะที่มีความกว้างน้อยกว่าหกเมตรอ่า
อืม
เป็นถ้าน้อยกว่าหกเมตรเนี่ยเช่นห้าเมตรแบบนี้
อืม
เป็นรถเนี่ยสวนกันไม่ได้นะ
สวนกันไม่ได้
อ่าเขาก็เลย ให้ล่นแนวอาคารเข้ามาเนี่ยจากกึ่งกลางถนนสาธารณะนะครับ เข้าไปไม่น้อยกว่าสามเมตรด้านนี้
อืม
ด้านนี้ต่อไปถ้าสร้างอีกก็ไม่น้อยกว่าสามเมตร
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ แนวอาคารเนี่ยก็คือเสาหรือผนังแนวแรกสุด ส่วนที่ยื่นออกมาเช่นกันสาดหรือชายคาหรือระเบียงแบบนี้หรือครีบหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ที่ ครับ
อันนั้นยื่นออกมาได้แต่ต้องไม่เลยเขตที่ดินอีก นะครับพวก
ใช่
ท่อน้ำอะไรแบบนี้ก็ห้าม
ห้ามล้ำห้าม
ล้ำเข้ามาหรืออ่าปล่อยน้ำลงมาตรงนี้ก็ต้องลงไปในท่อ
ครับ
นะครับที่อยู่ในเสาในอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ออกแบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่า เขาเผื่อไว้ในการขยายเขตทางในอนาคตด้านนี้สามด้านนี้สาม
อืม
ก็กลายเป็นถนนที่มีผิวจราจรเนี่ยไม่น้อยกว่าสองช่องจราจรทันที
ครับ
อ่า ทีนี้ในตรงนี้เห็นไหมครับ ก็แสดงว่า ต้องโดนในวรรคแรก
อืม
ทันทีเลยนะครับก็คือถนน สาธารณะมีที่มีความกว้างน้อยกว่าหกเมตร
ครับ
ทีนี้ส่วนที่ยื่นออกมานะครับจากเลยแนวอาคารเนี่ยที่เราเห็นนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับก็ยื่นออกมาตรงนี้จะต้องสูงจากระดับ ทางเท้าหรือจากระดับถนนเนี่ยแล้วแต่ว่ามันจะมีอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นถนนอยู่แล้ว
ครับ
ไม่น้อยกว่า สามจุดสองห้า เมตร
ครับ
ถามว่าทำไมต้องสูงขนาดนี้ด้วยก็คือการเข้าออกด้วยอะไรแบบนี้
ครับ
นะครับและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถนนกว้าง ห้าเมตรก็แสดงว่าครึ่งหนึ่งก็คือสองเมตรห้าสิบ
ครับ
แสดงเราต้องล่นเข้าไปอีกนิดนึงก็คืออีกห้าสิบเซน
ครับ
อ่าไม่น้อยกว่านะครับเพื่อที่จะให้มันได้ไม่น้อยกว่าสามเมตร
ครับ
ส่วนในกรณีที่สองนะครับ
ครับ
ถนนสาธารณะนี้เนี่ย มันมีความกว้างอยู่แล้วก็คือแปดเมตรห้าสิบ
ครับ
ในวรรคแรกเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ก็คือน้อยกว่า
น้อยกว่า
หกเมตร
ครับ
ตรงนี้เข้าไหมถ้าแปดเมตรห้าสิบเนี่ยไม่เข้าทันที
ใช่
ถูกไหมครับอ่าไม่เข้าวรรคแรกทีนี้เราก็ไปอ่านในวรรคที่สอง
ครับ
ในวรรคที่สองมันเขียนไว้ว่าอาคารที่สูงเกินสองชั้น หรือสูงเกินแปดเมตร
ครับ
อ๋ออันนี้ก็ไม่เข้าอีก
อืม ไม่เข้า
ถูกไหมครับ
ครับ
รายละเอียดวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามเนี่ยเราไม่ต้องไปอ่านเลยครับ
ครับ
เพราะมันไม่เข้าแล้วในวรรคสอง
อืม
แสดงว่าเมื่อวรรคหนึ่งไม่เข้าวรรคสองก็ไม่เข้าแสดงว่าสามารถสร้างชิดเขตถนนสาธารณะได้เลยครับ
ครับ
อ่าอันนี้ไม่ผิด อ่าเห็นแล้วยังครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เราต้องอ่านกฎหมายละเอียด นะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ความสูงเนี่ย พื้นถึงพื้นนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับหรือชั้นบนก็จากพื้นถึงยอดผนัง ไม่น้อยกว่าสองเมตรหกสิบไม่น้อยกว่านะครับมากกว่าได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับบางคนเนี่ยไปคิดที่ฝ้าเพดาน
อ๋อไม่มี
ไม่มีนะครับ
ไม่มีใช่
นะครับฝ้าเพดานเนี่ยบังคับอย่างเดียวครับคือห้องอะไรห้องน้ำห้องส้วมอ่าเห็นไหมครับ
ห้องน้ำ ไม่ต่ำกว่า สองเมตร
อ่านะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ โอเค
ทีนั้นด้านหลังเนี่ยมันมีระเบียง
ครับ
อ่าถ้ามีระเบียงก็ดูในข้อห้าสิบ
ครับ
ก็คือจากแนวเขตที่ดิน นะครับ
อืม
อ่าไม่น้อยกว่า สองเมตรนะครับด้านที่ใกล้กับถนนสาธารณะจำไว้นะข้อสี่สิบเอ็ดใกล้กับแหล่งน้ำข้อที่สี่สิบสอง แต่ถ้าใกล้กับแนวเขตที่ดินเนี่ย
<chuckles> ครับ
ก็ข้อห้าสิบ
ครับ
จำง่ายๆแบบนี้ครับโอเคครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ